ปู่ย่าตายายไม่ไว้ใจรถรับส่งนักเรียนจึงต้องไปส่งเอง การขับรถไปส่งเองเช้าไปส่งไปรับเช้าเย็นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นสูญเสียทรัพยากรทั้งค่าน้ำมันนะครับทั้งเวลาของปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็ยังทำให้การจราจรติดขัด ถ้าท่านเข้าไปในซอยที่มีโรงเรียนอยู่นะครับตอนบ่ายสามโมงเย็นหรือตอนเช้าเนี่ย ท่านไม่ต้องรอเลยครับเป็นชั่วโมงครับในนั้นนะครับทำให้เกิดการสูญเสียรถติด อันอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเรามีรถที่มันมีความปลอดภัย พ่อแม่สามารถไว้ใจได้นะครับต่างประเทศในนิวยอร์กเนี่ยแทบจะไม่มีข่าวว่ามีการสูญเสียเลยนะครับในเรื่องของรถรับส่งอุบัติเหตุน้อยมากแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ไว้วางใจแล้วก็สามารถที่จะไว้ใจคนขับรถให้ขับรถไปส่งลูกของเราได้นะครับและมั่นใจว่าตอนเย็นจะได้เห็นหน้าลูกหลานของเขาครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจากปทุมธานีเขตเจ็ดนะครับอำเภอลำลูกกาอำเภอธัญบุรีและอำเภอหนองเสือครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย และบาดเจ็บด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับท่านประธานสสทุกคนรู้สึกหดหู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้นะครับผมก็ อยากจะร่วมอภิปรายนะครับญัตติด่วน การเกิดไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาและแนวทางการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ญัตตินี้ตั้งขึ้นมาเกี่ยวกับรถทัศนศึกษานะครับแต่ผมขอแบ่งเพิ่มเติมเป็นสองประเด็นนะครับในเรื่องของ รถทัวร์ทัศนศึกษาแล้วก็เรื่องรถรับส่งนักเรียนด้วยนะครับจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ นะครับในเรื่องของรถทัวร์นะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นรถทัวร์นะครับหลังจากที่ผมไปอยู่ ต่างประเทศมาสักพักหนึ่งนะครับได้กลับมาเมืองไทย ขึ้นรถทัวร์แล้วรู้สึก culture shock นะครับรู้สึกว่าแปลกใจมากว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น นะครับผมขึ้นไปนั่งบนรถทัวร์ จะ เอาเข็มขัดนิรภัยมารัด หาไม่เจอครับ หาไม่เจอผมล้วงไปล้วงมาก็เห็นว่าเข็มขัดนิรภัยมีอยู่นะครับแต่เขามัดม้วนกันม้ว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 น ม้วนแล้วก็ ซุกไว้ข้างๆครับคือถอดออกมาใช้ไม่ได้ แล้วเราจะมีเข็มขัดนิรภัยไปทำไมครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองพอผมหันมองรอบๆนะครับเห็นกระจกรถทัวร์ เป็นกระจกปิดตาย นะครับเป็นกระจกปิดตายวันนั้นคือ สงสัยมากๆเพราะเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยกระจกรถทัวร์ทุกบานเปิดได้ ผลักออกไปได้เมื่อเกิดเหตุอะไรก็ตามเราสามารถหนีได้นะครับเราสามารถผลักกระจกแล้วก็เปิดออกไปแล้วก็ สามารถหนีได้อย่างในกรณีเพลิงไหม้อย่างนี้นะครับเป็นกรณีตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับที่ถ้าเกิดเรามีรถที่เปิดไม่มีกระจกปิดทึบแต่เป็นกระจกเปิดได้เนี่ยจะมีผู้รอดชีวิตมากกว่านี้เยอะเลยครับท่าน อันนี้คือสองเรื่องสำคัญมากๆสำหรับ การออกแบบรถทัศนศึกษาหรือรถทัวร์นะครับอยากให้เรื่องนี้เป็นไม่ใช่แค่ลมผ่านแล้วก็จบไปนะครับอยากให้ทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับคมนาคมได้เร่งรัดนะครับทำเรื่อง แล้วก็ให้รถทัวร์มีความปลอดภัยมากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยทาง เพื่อนสสได้พูดไปเยอะแล้วนะครับอันนี้เป็น culture shock จริงๆนะครับผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเมืองไทยแล้วก็กลับมาครั้งแรกเนี่ย นั่งรถทัวร์ไปก็ ขวัญผวาไปนะครับด้วยความไม่เคยชินนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของรถรับส่งนักเรียนปัญหาที่เราเจอนะครับรถรับส่งนักเรียนในประเทศไทยเราเป็นอะไรนะครับ ก็เป็นรถตู้อย่างที่เห็น และปัญหาก็คือการลืมเด็กนะครับการลืมการลืมเด็กไว้ในรถตู้ แล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ไม่มีการแก้ไข รถรับส่งนักเรียนอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือรถสองแถวนะครับ พอมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เทกระจาดกันเลย นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับขอรูปของเอ่อที่ผมส่งสไลด์ไปนะครับรถนักเรียนของต่างประเทศนะครับที่มีสีเหลืองอย่างนี้นะครับสีเหลืองสดใสมองเห็นทั้งกลางคืนและก็กลางวันนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถ แทบจะเรียกว่ามีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับเป็นรถกระจกเปิดกระจกใสมองเห็นเด็กได้นะครับไม่มีทางทิ้งลืมเด็กไว้ข้างในนะครับหรือลืมเด็กเด็กก็ลงมาได้นะครับไม่ใช่รถตู้ที่ล็อกตาย แล้วก็กระจกซ้ายขวาบานใหญ่นะครับมองเห็น blind spot ส่วนท่านเห็นป้าย stop นั้นไหมครับ เวลาที่รถนักเรียนนะครับหยุดรับส่งนักเรียนเนี่ย ป้าย stop นั้นจะกางออกมา อันนี้เนี่ย มันเหมือนกับสัญญาณสัญญาณไฟนะครับให้หยุด หรือว่าถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าไฟอำนาจนะครับไฟแดงเขาเรียกไฟอำนาจอันนี้เป็นไฟอำนาจจริงๆนะครับท่าน ถ้าเกิดเปิดตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับรถที่อยู่ข้างหน้าและรถที่อยู่ข้างหลังนะครับห้ามแซงเด็ดขาดจะต้องจอด นะครับความปลอดภัยสูงสุดนะครับถ้าคุณแซงเข้าไปคุณแซงหรือว่าแม้แต่จะมีสองเลนหรือสี่เลนนะครับก็ห้ามแซงนะครับจะต้องหยุดทั้งหมดทั้งทั้งด้านหน้าด้านหลัง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเด็กอาจจะลงจากรถแล้ววิ่งข้ามถนนเลยนะครับอันนี้ป้องกันอุบัติเหตุได้ดีเลยนะครับแล้ว โทษของเขาคืออะไรนะครับถ้าเกิดคุณทำผิดครั้งแรกคือมีการแซงนะครับก็จะถูกปรับ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เหรียญอันนี้ในนิวยอร์กนะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เหรียญหรือ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับหรือว่าจำคุกสามสิบวันนะครับตัดแต้มห้าแต้ม ถ้าผิดครั้งที่สองนะครับจะเพิ่มค่าปรับเป็นหกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง สองหมื่นหกพัน บาทหรือจำคุกหนึ่งร้อยแปดสิบวัน จำคุกหกเดือนนะครับคุณแซงป้ายนี้จำคุกหกเดือนนะครับถ้าทำผิดซ้ำครั้งที่สองแล้วก็ตัดแต้มห้าแต้มเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าต่างประเทศเขาให้ความสำคัญกับเด็กนักเรียนมากๆนะครับเนื่องจากเด็กยัง วุฒิภาวะน้อยนะครับยังไม่รู้ว่าอันตรายอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่จะต้องคอยสอดส่องให้นะครับไม่ใช่ให้เด็กไปเสี่ยงภัยเอาเอง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับท่านและนอกจากนี้นะครับ รถส่งรับส่งนักเรียนของเราเนี่ยไม่มีความปลอดภัยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยก็ทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ไว้ใจรถรับส่งนักเรียนจึงต้องไปส่งเอง การขับรถไปส่งเองเช้าไปส่งไปรับเช้าเย็นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นสูญเสียทรัพยากรทั้งค่าน้ำมันนะครับทั้งเวลาของปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็ยังทำให้การจราจรติดขัด ถ้าท่านเข้าไปในซอยที่มีโรงเรียนอยู่นะครับตอนบ่ายสามโมงเย็นหรือตอนเช้าเนี่ย ท่านไม่ต้องรอเลยครับเป็นชั่วโมงครับในนั้นนะครับทำให้เกิดการสูญเสียรถติด อันอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเรามีรถที่มันมีความปลอดภัย พ่อแม่สามารถไว้ใจได้นะครับต่างประเทศในนิวยอร์กเนี่ยแทบจะไม่มีข่าวว่ามีการสูญเสียเลยนะครับในเรื่องของรถรับส่งอุบัติเหตุน้อยมากแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ไว้วางใจแล้วก็สามารถที่จะไว้ใจคนขับรถให้ขับรถไปส่งลูกของเราได้นะครับและมั่นใจว่าตอนเย็นจะได้เห็นหน้าลูกหลานของเขาครับขอบคุณครับท่านประธาน